วัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ I Love Japanese นะคะ วันนี้เอสจังไม่อยู่ ไมค์ก็เลยมาสอนภาษาญี่ปุ่นแทนนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเรียนคำว่า อบอุ่นนะคะ อากาศอบอุ่น ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าอัตตะไกนะคะอัตตะไกนะคะ แต่ว่าบางทีคนญี่ปุ่นพูดเร็วๆใช่ไหมคะ ก็อาจจะได้ยินเป็นว่าอัตตะไกนะคะ คือพูดบ่อย เพราะว่าอัตตะไกมันพูดแบบ ยากใช่ไหมคะ ติดกัน เพราะฉะนั้นจะใช้อย่างไหนก็ได้นะคะ อัตตะไกหรืออัตตะไกก็ได้นะคะ ลองจำไปใช้กันดูคำว่าอุ่น อากาศอบอุ่น ก็จะพูดว่า เคี่ยวว่า อัตตะไกเนะอย่างเงี้ยค่ะ เคี่ยวเพราะว่าวันนี้นะคะ อัตตะไกเพราะว่าอบอุ่น วันนี้อากาศอบอุ่นนะคะ ลองจำกันไปใช้ดู แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย